เข้าหนังเอามารับเนี่ย พี่ดินรับยัง ฮะ
ไปรับแล้ว
หนีรับตาบไรก้าเอ้าน้อยมารับเตี่ยต้องยูอาแล้วบอก
เดี๋ยวส่งให้ดู
งั้นส่งให้ดู <laughs> ทำหน้าแบ๊วๆอ่ะ
มีเสียงกลไหมถามนี้
เอาไม่เสียงโกนก็อันนั้นน่ะนอนกอมหมอนข้างนะ ผมพาไปดินแป๊บ หนาวอ่ะ
บอกฝากหอมแก้มหน่อย
ดูหนูใส่เสื้อนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวฝากหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
หอมแก้มปลาหอมแก้มไปดินละ
แล้วไป
รับแล้ว
แล้วไหล
ย้ายมาแล้วตาแล้วล่ะ ปลาหอมแก้มไปดินละ
สวัสดีลูกนะ
หอมแก้มยายแล้วน้องดาหอมแก้มยายป้ากำ เร็วหอมแก้มยายกำเร็ว เอามาเห็นน่ะ
อะ
หอมแก้มยายหอมแก้มยายจิ้มกะ อันนั้นน่ะ เอ้ยแล้วน้องดาอย่างว่ามารับเถอะ <laughs> รับมือหน่อย รับมือหน่อย ทำไม
ฮะ
รับมือแล้ว
เออรับไปกี้เนี่ย รับคนหน้าตัวเนี่ย
น้องดายังมารับเตี่ย น้องดายังมารับเตี่ย ไอ้อย่างอยู่ ฮะ
ฮะ
น้องดาอย่างอยู่มารับเตี่ยงูรับหมดละ
ด้าน้องน้องด้าน้องตัวกระตุ้น
นอนได้แล้วลูก มันไปโรงเรียน ฝนตกปะ
ตกแต่เจ้าน้อยเดียว ไม่ใช่ตกอ่ะ
ตกมะแม่มะแม่แล้วก็หายไปละ <laughs> เยอะแม่ของแม่ น้อยๆก็หายไปแล้ว
มันเขาก็ตกน้อย
อ่อน
ชั่วกันด้วย
อ่อนก็
โอ้นี่ฝน
ไม่ใช่นะ
ไม่พ่ออย่างน่ะ นอนตูน ฮะ
บอกกระตุ้นจ้า
เออนอนได้แล้วไปปีทีวีนอนได้แล้วไปครูไปโรงเรียนน้องนะน้องครูก็พอ
แล้วก็โอ้แบบนอนได้นะพอโมไปรับแล้วตัวไปรับนะ
ไปนอนได้แล้วลูก อย่าดื้อ พอแล้ว อ่ะน้องดามาบ๊ายบายกันเร็วเร็ว
แล้วก็โอ้แบบเนี่ย
2 นาที มาดีๆหันหน้ามาดีๆกะ
จุ๊บตัวอย่างจุ๊บจุ๊บไป
หันหน้ามาดีๆจุ๊บๆเอ้าเราจะปิดกล้องอย่าง นอนนะอย่านอนดึกก็น้องดานอนดึกนะเดี๋ยวนี้นะ ทำหัวใจกับยายเนาะ เอายายเอามือมา มือข้างซ้าย ยกสูงๆกัน นี่เน่ ยายจะเอามือเอียงหาหลานไง <laughs> มาแล้วฝันดี จุ๊บจุ๊บ
เจ้า
เจ้า
ป้าโอ๊คก็เหมือนกันจ้ะ
เอา ลูกเป็นยัง
ป้าโอ๊ครับดีฝันดีจ้ะรับฝันดีเด้อจ้ะ
เอาบังหน้าละ นอนรับฝันดีแม่
นอนรับฝันดีป้าโอ๊คก็ขอให้ป้าโอ๊คนอนรับฝันดีแบบบอกโอ๊คจ้ะ
ขอให้ป้าเอิบลองรับฝันดีเด้อ
เจ้า
เจ้า
เจ้านอนรับฝันดีเหมือนกัน
อืม
คิดถึงนะจุ๊บจุ๊บ
เจ้า
อืม
ฮักก็ฮักบอกก็
อืม บ๊ายบายบา
เอานะ
ย
เอานะฮักป้าอบก่อนนี่
อืม อืมบ๊ายบายอืม
ไปนี่ก็
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฮักป้าอบก็
อืม
ฮัก
ฮักแค่ไหน
ฮักกา ฮักกา
ฮักแค่ไหน
ฮักตาโลกเลย
เอาเต่าโลกเลยกะโลกใหญ่แค่ไหนอ่ะ
อืม อืม
โลกไง เต้าหอคอยสูงเลย
สูงแค่ไหนอ่ะ
อืม
สูงแต่วงฟ้าเลย
โอ้เต่าฟ้าเลยเราอย่าลืมฮักตัวเองด้วยนะ ฮักตัวเองด้วยนะ
เจ้า อืม
เจ้า
อืม
ฮักตาฮักยายเยอะๆนะก็ แต่ยายเลี้ยงดูนะอย่าดื้อนะตั้งใจเรียนหนังสือแล้วช่วยยายนะ
เจ้า
โอเคเป็นเด็กดี
ป้าเอากี่ ส่งตังมาให้น้องกี่บาทนะ
5 บาท <laughs>
500เหรอ
5 บาทกับ500อย่างละ5 บาท <laughs> ถ้า5 บาทน้องนะจะใจกี่บาทอ่ะ
ใช่5 บาท
เอ้ามาเหลือไว้พูกเหรอ5 บาทใจหมดเลย มี5 บาทใจ5 บาทเหรอ
บาทใช่
มันที่น้องดาวใจ5 บาทใจ5 บาทก็เป็นศูนย์กันมาเหลือไว้เป็นศูนย์
ป้าเอิบส่งตัง2 บาทมาให้หนูยัง
2 บาทก็ส่งไปแล้วเหรอ จบไปแต่ว่าแล้วเหรอ
แล้วมันมาถึงยังอ่ะ
ก็มาถึงแล้วเหรอ <laughs> เอาน้องดาวต้องใจกี่บาทอ่ะ5 บาทต้องใจกี่บาท
ถ้าน้องโรงเรียนมาหา
น้องดาวถือกล้องดีๆจ้ะ
เอ
น้องดาวต้องรู้จักใจสตางค์ประหยัดนะก็
อ
สตางค์มันหายากนะนี่ก็เจ้า กินขนม
เจ้าจ้ะ
เจ้า
น้องดาวกินลูกอมหรือเปล่า
อืมป้าโอ๊คถาม
กินลูกอมอยู่เปล่า
เจ้า
เลิกกินลูกอมนะเคี้ยวเป็นแมงนะ แล้วมัน
เจ้า
แปรงฟันนะ แปรงฟันหรือเปล่าแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะ หืม ง่ายดีกะทำกล้องดีกะลูก หันหน้าดีกะ
เอาโอ๊ก
เห็นหน้าน้องดาดี
มันจะ แปดไข่ไม่ไม่
ๆนอนนั่นละอันนี้นะนอนนั่นละลูก
อืม โอเค
มออย่างมอการ์ตูนอย่าง
คน
การ์ตูนอย่าง แมวอะโดเรมอน
อ๋อมีคนนะกะ
หืมการ์ตูนอย่างน้องดา
ประตูเนี่ยป้าโอ๊กถามนะ อืม
หืม
นี่หูกันดิ
การตูอาเชอรี่
มันคืออันเชอรี่มันเป็นจะได้
มันเป็นแม่แล้วก็เป็นหนูอ่ะ
อ๋อ เชอรี่แมวเชอรี่เหรอที่มันไล่จับหนูเหรอ
ทอมแอนเจอรี่
แหละ มันก็
อืม
ทอมแอนเจอรี่
แม่
อืม นั่นแหละน้องดาชอบอย่างชอบหนูหรือแมว
ชอบหนู
เอาหนูหนูมันได้อย่างอะชอบมันได้อย่างอะ มันได้อย่างอะ
มันจบแล้ว
มันจบละ
เปลี่ยนแพรเปลี่ยนกันตัวตั้งอือแล้ว
อ๋อจบเหรอเร็วแต่พอมือแล้ว
มือแล้ว
แล้วเจ้าถือกล้องดีๆกับหันไป
ทำหนังเจ้ากับพอเลย
<laughs> โอเค นอนรับฝันดี